สวัสดีครับอ้อปลูกไปเรื่อยครับ เมื่อคลิปที่แล้ว เอ่อผม ตัด ก้านเลยนะครับ ในลักษณะความสูงประมาณนี้ นะครับ ก่อนเอาลงมาปลูกผมก็ตัดเลย แต่พอดีผมไม่ได้ปลูกในลักษณะที่ไม่ตัดไว้ด้วย เพื่อเปรียบเทียบ ว่า ถ้าผมมาปลูกในที่แล้วผมตัดกับผมปลูกเลย อ่าสองต้นเนี้ยครับ สองต้นนี้จะเป็นต้นสักที่เพาะเมล็ดครับ ก็ สูงประมาณสักเมตรได้นะครับ ก็เอามาลงปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ก่อน พอดีเมื่ออาทิตย์ก่อนปลูกจนมืด ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ก็ ยังพอถ่ายได้ยังพอมีแสงนะครับ พอถ่ายในวิดีโอปุ๊บเนี่ยยังดูสว่างอยู่ นะครับ สองต้นนี้ก็คือเพาะด้วยเม็ดครับ แล้วก็พอสูงขนาดนี้ก็เอามาปลูกเลย แล้วผมก็ปลูกอีกสามต้นนะครับ แต่อีกสามต้นนั้นนะความสูงเท่ากันเลยนะฮะ ผมตัด ใหม่ นะครับ ก็ชุดนี้ก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ผมตัดเลย เราไปดูกันครับ ดูว่าจะได้มีข้อเปรียบเทียบครับว่า อ่า เนี่ยครับ พอดีไอ้ที่ผมตัดตัดเนี่ยผมก็มาปักรอบๆ <laughs> เนี่ยฮะ พอตัดปุ๊บ อาทิตย์หนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มแตกออกมาแล้วฮะ เนี่ยครับ อันนี้ ที่ผมบอกครับ ตรงช่วงตุ้มเนี่ย ผมจะเว้นไว้นะครับ แล้วช่วงตรงฟางเนี่ย ผมก็จะ ปิดไว้รอบตุ้มนะครับ ก็ เขาจะเริ่มแตกออกมาแล้วฮะ แตกยอดออกมาแล้ว นะครับ ในหนึ่งอาทิตย์ อันนี้เดี๋ยว เนี่ยครับ สามต้นนะครับ ผมตัดแล้วผมก็เลยมาปัก เหมือนกันเนี่ยฮะ ก็เริ่ม ในหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มแตกออกมาแล้วครับ อันนี้ก็แตกมาแตกยอดมาสามยอดนะครับ ก็จะต้องปล่อยไว้สี่ยอดนะครับ ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวปล่อยยอดไว้ก่อน พอโตปุ๊บเราก็จะมาคัดยอดที่ว่า เขา แข็งแรงและงามที่สุด เอาไว้ยอดเดียวนะครับ นี่ต้นที่สามครับ อ่า ต้นที่สามก็ แตกยอดออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้แหละครับ ก็ สามต้นนี้ เพื่อเปรียบเทียบดูว่าถ้าผมไม่ตัดเลย ผมมาปลูก นะครับ พอดีเป็นช่วงหน้าฝน ผมเลยไม่ตัดใบนะครับ ก็ ใบก็ ไม่เฉาไม่เหี่ยว แต่ถ้าเป็นหน้าร้อน ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ตัดใบออกเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายเหลือแต่ยอดเขาไว้ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเขา จะโตได้ดีกว่า แต่ที่ผมปลูกไปเนี่ยมันเป็นหน้าฝน เขาก็เลยไม่มีปัญหาเรื่อง อ่าใบหยิกใบงอ นะครับ ก็ได้หนึ่งอาทิตย์ ผมว่าดูก็ ดูดีครับ ก็ต้องติดตามต่อไปครับ อันนี้ผมเอามาลงตรงช่วงนี้ห้าต้น ตัดไปสามต้น ไม่ตัดสองต้น นะครับ ก็ ปลูกต้นสักก็เอาไว้เป็นริมรั้วครับ เพื่อ ผมรู้สึกว่าต้นสักเนี่ยช่วยป้องกันแมลงในพื้นที่ได้ ถ้าเขาต้นใหญ่มากขึ้นปุ๊บเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะกันได้ดีขึ้นอีก เพราะว่าเวลาช่วงเนี้ยด้านในแปลงปุ๊บเนี่ย แมลงจะลดลง แต่พวกต้นสักเนี่ย บางต้นเนี่ย เหลือแต่ก้านเลยครับ ก็มี แต่เมื่อเขาปลูกไปแล้วสักระยะหนึ่งเขา เขาก็ยังงอก เอ่อ งอกยอดออกมาใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่เห็นเป็นขวดแขวนไว้เนี่ยครับ ก็ เป็นน้ำส้มพันไม้ครับ แล้วผมก็จะเจาะรู นะครับ ประมาณสิบหกรู ใช้สว่านเจาะเลยนะครับ แล้วก็มาแขวนตามต้นไม้ต่างๆ อ่า ต้นนี้ต้นที่แขวนใบไม่โดนแมลงกินเลย นะครับ แล้วก็ต้นที่ปลูกใหม่ต้นนี้ นะครับ ก็ไม่มีเหมือนอยู่ในรัศมีใกล้ๆ แต่ตรงช่วงนู้นผมไม่ได้แขวน ใบโดนกินเยอะเหมือนกัน นะครับ วันนี้ผมก็มาแขวนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ ซังหม่อนครับ สูงขึ้นน่าจะประมาณสองเมตรได้แล้ว เริ่มงาม แต่ต้นนี้ ยังไม่ออก หน่อ ยังไม่ออกหน่อใหม่ครับ เนี่ยครับผมก็เอามาแขวนตามต้นไม้วันนี้มาแขวนเพิ่มเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ นะฮะ พอดี ยังไม่ค่อย ทำมาไม่พอก็เลยทำใช้วิธีเว้นบ้างอะไรบ้างให้เป็นช่วงๆไป เนี่ยครับ อันนี้ ผมเพิ่งมาแขวนวันนี้ นะครับดูใบ ผมว่าเขาก็ช่วย ในการที่ ให้แมลงมากิน ต้นไม้ป่าแทนนะครับไม้ผลของข้างในปุ๊บเนี่ย เขา ไม่โดนเลย นะครับ ก็เลยเอามาแขวนวันนี้ก็เลยเอามาแขวน นะครับ เนี่ยครับต้นเนี้ยก็โดนเจาะแต่ผมวันนี้เพิ่งมาแขวนใหม่ เป็นน้ำส้มควันไม้อะครับ ก็ผูกไว้กับเสา ไม้ไผ่ที่ปักไว้อะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับด้านใน นะครับ อันนี้เป็นส้มโอทับทิมสยาม ที่ผมถ่ายไว้ก่อนคลิปหน้าคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ดูใบอะครับ ไม่มีแมลงเลย เห็นไหมฮะ ไม่มีแมลงมากินเลยนะครับ แต่ก็เพื่อความปลอดภัย ผมก็เอามาแขวนวันนี้ใหม่เพิ่มน้ำส้มควันไม้อะครับ เนี่ยฮะ ก็ เริ่ม เริ่มจะแตกยอดนะครับ อันนี้ลงมาน่าจะสองอาทิตย์ จำนวนวันไม่ไม่ถ้าไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยครับทับทิมสยาม ไม่มีแมลงเลย นะครับ โอเคส่วนสำหรับคลิปนี้ก็พอขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้กับ Aod ปลูกไปเรื่อยด้วยนะครับสวัสดีครับ